พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณแมทธิว ไฟตัส เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พลิกความคาดหมาย และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบ ดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่ง และคว่ำคนฟิลิสเตียคนนั้นลง และฆ่าเขาเสีย ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือ คุณแมทธิว ไฟตัส เป็นพยานว่า
ในช่วงต้นปีแรกของการเรียนมัธยมปลาย ผมเป็นหนึ่งใน หกสิบ คนที่ลองเข้าร่วมทีมบาสเกตบอล จะมีแค่ ยี่สิบ คนที่ถูกเลือกให้ติดในทีม ผมเป็นหนึ่งในเด็กที่ตัวเล็กที่สุดที่ลองสมัคร และไม่มีประสบการณ์ในการเล่นบาสเกตบอลมากเท่ากับคนอื่นๆ ผมรู้สึกได้ถึงความสงสัยที่เพื่อนๆ และแม้กระทั่งโค้ชมี เมื่อพวกเขามองมาที่ผมในครั้งแรก ตลอดสัปดาห์ของการคัดตัว ผมฝึกซ้อมและเล่นด้วยความสามารถอย่างเต็มที่ มันยากที่จะสงสัยในตัวเอง แต่ผมพยายามจดจำไว้ว่า พระเจ้าได้ทรงประทานกำลังให้กับผมทุกวัน ผมมอบความไว้วางใจในแผนการของพระเจ้าสำหรับผม และในที่สุดผมก็ติดอยู่ในทีม เช่นเดียวกับเรื่องราวของดาวิดในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ด ผมยอมรับความจริงว่าเราทุกคนต้องเผชิญกับความท้าทายหรืออุปสรรคที่ดูเหมือนว่าจะเอาชนะไม่ได้ เราอาจถูกคนอื่นดูถูก แต่เราสามารถวางใจได้เสมอว่า ไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไร พระเจ้าทรงอยู่กับเราในทุกก้าวเดินของชีวิต หากพระเจ้าทรงเสริมกำลังดาวิดให้สามารถเอาชนะโกลิแอทได้ พระเจ้าก็สามารถประทานกำลังให้เรามีชัยชนะเหนือทุกสิ่งที่ขัดขวางเส้นทางของเราได้เช่นกัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าประทานกำลังให้ข้าพเจ้าสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อนักกีฬารุ่นเยาว์ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงโปรดประทานกำลังให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่ขัดขวางบนเส้นทางชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ